ชายหาดทีวีและ The Shadow Kid คือ 3 สิ่งแรกที่เราได้เห็นเมื่อขึ้นฝั่ง ซึ่งมันไม่ได้ต่างจากที่ที่เราจากมาเลยนะครับ คือรอดมาได้จาก Hunter ก็โล่งใจไปเปราะนึงแล้วนะ แต่ถ้าต้องเห็นปลายทางของเราอยู่ในสภาพแบบนี้ผมเองก็ใจคอไม่ดีเหมือนกัน เนื่องจากสิ่งที่เราได้เจอนั้นกำลังบอกเราว่าในป่าที่เราเพิ่งผ่านมาอาจจะเป็นเพียงแค่สถานที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากอะไรบางอย่างทว่าเหตุการณ์ณตรงนั้นยังเกิดขึ้นในเมืองอีกด้วย อย่างไรก็ตามการเล่าแบบสรุปประเด็นใน chapter ที่ 2 นั้นมีข้อมูลข้อสังเกตที่ค่อนข้างสเปะสปะกระจัดกระจายมากๆถ้าให้เล่าแบบต้นไปชนปลายฉะนั้นก่อนจะแบ่งเล่าเป็นข้อๆผมขออนุญาตสรุปภาพรวมสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดก่อนแบบนี้ก็แล้วกันนะครับว่าสิ่งที่โมโนะกับซิกซ์ได้เจอระหว่างการเดินทางใน EP นี้จะแบ่งเป็นส่วนในเมืองที่เป็นเขตนอกโรงเรียนจากนั้นทั้งคู่จะเข้าไปในโรงเรียนครับจนได้เผชิญหน้ากับสถานการณ์เลวร้ายในนั้นทั้งเด็กนักเรียนเกเรหรือว่า The Bullies และคุณครูคอยาวจอมโหดเหี้ยมที่เกมเรียกเธอว่า The Teacher ในขณะเดียวกันซิกเองก็ถูกลักพาตัวไปส่งผลให้ภารกิจของเรานั้นนอกจากจะหาทางหนีแล้วโมโนะจะต้องช่วยซิกกลับมาให้ได้ด้วยครับกรอบเรื่องราวทั้งหมดก็จะประมาณนี้ซึ่งตัวรายละเอียดย่อยๆแต่ละประเด็นนั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 ชุดที่ไร้ร่างสวมใส่ หลักฐานเหล่านี้เราจะได้เห็นบ่อยมากๆทั้งที่มันตั้งอยู่บนม้านั่งแขวนติดเอาไว้กับจอทีวีที่ทะลุออกไปอีกฝั่งหรือแม้แต่ซากชุดที่แผ่อยู่กลางพื้นมันจึงเกิดข้อคำถามขึ้นมาว่าผู้ที่สวมใส่โดนพลังของธานอสดีดนิ้วหายไปเฉพาะร่างกายแล้วก็ทิ้งเครื่องนุ่งห่มเอาไว้แบบนี้หรือเปล่าคือมันเหมือนร่างหายไปเฉยๆโดยไม่มีร่องรอยการบาดเจ็บหรือร่องรอยของคนที่สวมใส่มันเหลือเอาไว้เลยนั่นเอง ข้อที่ 2 เมืองร้างร้างในที่นี้ก็คือมองดูด้านนอกอย่างกับ Silent Hill เลยคุณผู้ชมครับแม้ว่ามันจะมีตึกเรียงรายกันมากมายแต่มันดูว่างเปล่ามากๆจนผมทิ้งข้อสังเกตเรื่องนี้ไปไม่ได้เลยโดยเฉพาะรอยแตกของแผ่นดินที่แยกออกจากกันที่ดูรุนแรงเทียบเท่าภัยธรรมชาติอย่างแผ่นดินไหวแผ่นดินแยกเลยก็ยังได้มันจึงทำให้เราเชื่อว่าต้นตอของหายนะที่เกิดขึ้นกับเมืองแห่งนี้นั้นรุนแรงจุกอกอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 3 ทีวีคือไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของ chapter นี้เลยก็ว่าได้ครับข้อสังเกตแรกนั้นมาจากทีวีที่ถูกเอามาทิ้งกองเอาไว้ทีวีที่ถูกแขวนแล้วโยนออกมาทีวีที่กลายเป็นเหมือนขยะที่ไม่มีใครต้องการซึ่งถ้าว่ากันจริงๆแล้วเราจะเห็นภาพเหล่านี้ตั้งแต่ด่านแรกแล้วล่ะครับฉะนั้นมันจึงสะท้อนให้เราได้ชัดเจนแล้วว่าทีวีคือวัตถุอันตรายที่คงจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับหายนะของเมืองจริงๆและมันก็ได้รับการยืนยันแบบอ้อมๆจากข้อสังเกตที่2ทีวีที่ยังไม่ดับซีนนี้เลยครับ ระหว่างที่สำรวจในอพาร์ตเมนต์ร้างนะครับโมโนจะเผลอไปเห็นทีวีเครื่องนี้เข้า เขาก็เลยเข้าไปสัมผัสจนเกิดปรากฏการณ์ที่ตัวเกมนั้นบังคับให้เราจูน The Transmission ที่หมายถึงการปรับสัญญาณภาพให้ชัดเจน ซึ่งเมื่อทำสำเร็จโมโนจะเหมือนโดนดูดเข้าไปในนั้น และภาพที่เขาได้เห็นตรงหน้าก็คือภาพที่ตรงกับฝันร้ายของเขาในตอนแรก ภาพของประตูรูปดวงตาบานนี้นั่นเอง แต่แล้วคนที่ดึงตัวเอกออกมาก็คือซิกซ์ฉากนี้ทำให้ผมแอบคิดเหมือนกันนะครับว่าถ้าเด็กสาวไม่อยู่ด้วยโมโนจะเหลือแต่เสื้อผ้าเหมือนกับคนอื่นๆด้วยหรือเปล่า ซึ่งฉากนี้ก็คงจะเป็นคำตอบให้เราส่วนหนึ่งแล้วล่ะครับว่าทำไมคนถึงเกลียดทีวี และทำไมพวกเขาจึงหายไปนั่นเอง ข้อที่ 4 ภาพคนผูกคอตายกลับมาอีก เหตุการณ์ในภาคแรกเราจะเห็นลูกเรือผูกคอตายให้เห็นจนติดตามมาแล้วนะครับ กระทั่ง Little Nightmare 2 ก็เอาซีนนี้มาขยี้เบาๆอีกครั้ง แต่ว่าที่แตกต่างออกไปก็คือเราจะเห็นเพียงแค่ชุดเปล่าๆที่ผูกติดกับเชือกเอาไว้ ที่น่าสงสัยก็คือโลกมันโหดร้ายถึงขนาดที่ต้องทำแบบนี้เลยหรือเปล่า หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชายคนนี้นั้นเป็นเพียงแค่การพยายามหนีออกจากอะไรบางอย่าง ที่กำลังสูบร่างทุกคนเข้าไปในทีวีกันแน่ เรื่องนี้คงต้องรอดูคำเฉลยจากเนื้อเรื่องใน chapter ต่อไปกันอีกทีนะครับ ข้อที่ 5 Glitch ร่างเงาสีดำที่ผมบอกกับคุณผู้ชมไปในวิดีโอตอนแรกว่าพวกเขาคือ The Shadow Kid ที่เกิดจากพลังของ The Lady ทว่าตัวเกมในภาคนี้กลับเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า Glitch ที่หมายถึงความบกพร่องแทนครับ ซึ่ง Glitch คงมีนัยยะบางอย่างของเนื้อเรื่องแฝงอยู่ แต่ว่าที่ชัดมากก็คือพวกเขามักจะซ่อนตัว บางคนเห็นเป็นเงาจากไกลๆ แต่ว่าบางคนก็มองไม่เห็นจนกว่าจะเข้าไปใกล้ๆทว่าในเชิงของ gameplay Glitch นั้นจัดเป็น Collective Item อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถเก็บได้แบบเดียวกับหมวกนั่นเอง ข้อที่ 6 หมวกทั้ง 2 ใบ chapter ที่ 2 มีหมวกให้เก็บเพิ่ม 2 ใบนะครับ อันนึงจะอยู่หน้าทางเข้าประตูอาคารในโรงเรียน ซึ่งหมวกอันนี้จะเป็นทรงกลมกับอีกอันจะอยู่บนชั้นหนังสือช่องกลาง โดยลักษณะของหมวกอันที่ 2 จะเป็นเหมือนถังครอบศีรษะแบบนี้เลยครับ ข้อที่ 7 โรงเรียนประจำ จากการที่ผมสังเกตนะครับทั้งเตียง4ชั้นภายในห้องนอนรวม ของเล่นหรือว่าเครื่องใช้ต่างๆ หรือว่าจะเป็นพวกโรงอาหารที่เราจะเจอในภายหลังนั้นทำให้ผมเชื่อว่าที่นี่น่าจะเป็นโรงเรียนประจำครับ แต่ว่าประเด็นที่ชวนขบคิดมากกว่านั้นก็คือผมเจอห้องแปลกๆอย่างห้องทรมานที่มีเก้าอี้1ตัววางอยู่ พร้อมกับกล่องเครื่องมือทางด้านขวาแบบนี้อีกด้วย เจอเชือกที่ใช้เข้าไปในตอนแรกซึ่งเชือกเหล่านี้ทำจากการเอาผ้ามาผูกต่อๆกันเพื่อบ่งบอกว่าน่าจะมีคนที่พยายามหนีออกจากที่นี่แน่ๆครับหรือว่าจะเป็นกับดักของเล่นที่ใช้เป็นตัวล่อทั้งลูกบอลที่มีถังน้ำแขวนเชือกรอฟาดอยู่ เป็ดน้อยสีแดงที่รอเหยื่อมาเหยียบตัว trigger จากนั้นแท่นกระแทกก็จะลอยมาจากด้านหลัง ฉะนั้นจากสิ่งที่เราได้เห็นแค่ 3 อย่างน่าจะได้ข้อสรุปแล้วล่ะครับว่าโรงเรียนคงถูกเปลี่ยนเป็นอาณาเขตต้องห้าม คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า ซึ่งคนที่บงการเรื่องนี้ก็คงไม่พ้น The Teacher ที่ต้องการทำแบบนั้นมากที่สุด แต่ที่น่าสงสัยก็คืออะไรกันแน่ที่เป็นแรงจูงใจของคุณครู ข้อที่ 8 The Teacher คงเป็นหัวข้อที่คุณผู้ชมสงสัยมากที่สุดสำหรับ chapter นี้นะครับไม่เว้นแม้แต่ผมเองก็เช่นกัน ซึ่งข้อมูลแรกที่ผมอยากแชร์ให้ฟังก่อนก็คือคำอธิบายจาก Official Website ที่บรรยายว่า ความประพฤติที่ไม่เหมาะสมเป็นข้อห้ามในชั้นเรียนของ The Teacher ไม่มีอะไรหลบหนีความเยือกเย็นและสายตาของคุณครูได้ โดยในพื้นที่ของเธอตรงนี้เขาจะใช้สุภาษิตว่า children should be seen and not heard ซึ่งต้องขอบคุณเว็บไซต์ The Momentum ที่ขยายความเอาไว้ให้ดังนี้ครับในเว็บไซต์บอกว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินเด็กส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวจนอยากกดปุ่มปิดเสียงได้เหมือนโทรทัศน์ ในสถานการณ์เช่นนี้สำนวนหนึ่งที่อาจจะได้ยินในภาษาอังกฤษก็คือ children should be seen and not heard ความหมายออกแนวว่าเด็กควรมีไว้แค่เชยชม แต่ว่าไม่ควรส่งเสียงออกมาให้ได้ยิน ว่ากันว่าสุภาษิตนี้มีที่มาตั้งแต่ยุคกลาง ที่พีคก็คือแต่เดิมเจาะจงเฉพาะเด็กผู้หญิงอย่างเดียวด้วย คล้ายๆของไทยที่สอนว่าเด็กผู้หญิงต้องเรียบร้อยไม่กระโดกกระเดก จนมาในสมัยวิกตอเรียน สุภาษิตนี้จึงเริ่มขยายขอบเขตไปใช้กับเด็กทุกเพศ และกลายมามีรูปอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน แม้ว่าสมัยก่อนสุภาษิตนี้จะใช้เพื่อสั่งสอนเด็กให้สงบเสงี่ยม ไม่ส่งเสียงโหวกเวกโวยวายเป็นหลัก แต่ว่าในปัจจุบันมักใช้บ่นปนปลงเมื่อได้ยินเสียงเสียดแก้วหูของเด็ก ฉะนั้นประโยคหลังที่เขียนว่า and if one should be heard they will never be seen again น่าจะหมายความว่า และถ้าเด็กคนไหนที่ส่งเสียงดัง พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ควรจะมาปรากฏให้เห็นอีก ทีนี้ภายในเกมเราก็จะเห็นว่า The Teacher ตั้งแต่ที่เป็นฉากโผล่มาแค่เงา ฉากห้องเรียนที่เธอแสดงความดุออกมาจนทำให้เด็กเกเรเหล่านี้อยู่ในระเบียบเรียบร้อยในแบบที่เธออยากให้เป็น ซีนยืดคอออกมาเพื่อตามหาต้นตอของเสียงที่มาจากโมโนะที่ส่งเสียงดังจากการพยายามหากุญแจลิฟต์ขึ้นชั้น 2นอกจากนั้นยูนิฟอร์มของครูยังพอบอกเราได้ว่านี่เป็นเครื่องแบบที่ถอดแบบมาจากชุดในช่วงปี 1910 อีกด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกันเราจะเห็นว่า The Teacher นั้นเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีพลังเหนือธรรมชาติอยู่ และถ้าให้พูดถึงตัวละครที่มีพลังแบบนี้ที่ปรากฏในเกมมาก่อนก็คงไม่พ้น The Lady พวกเขายังมีความเหมือนกันในเรื่องของกิเลสบางอย่างที่เป็นแรงผลักดันพลังชั่วร้ายเหล่านี้ครับ The Lady ที่มีความงดงามอยู่เบื้องหลัง ส่วน The Teacher ก็คงจะเป็นเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความต้องการที่จะควบคุมเด็กของเธอให้อยู่ภายใต้อำนาจของตนเองอย่างไรก็ตามต้นกำเนิดของพลังของป้าแกนั้นเราคงยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดนะครับว่าเธอยืดคอแบบนั้นได้ยังไง รวมไปถึงพลังอีกอย่างของเธอที่น่าจะส่งผลกระทบต่อ The Bully หรือว่าเด็กเกเรทั้งหมดนี้โดยตรงนั่นก็คือ การทำให้ร่างกายนั้นแข็งและแตกได้เหมือนกับรูปปั้นดินเผา เหมือนกระเบื้องอะไรทำนองนั้นที่ภายในกลวงมีแต่ความว่างเปล่าไร้อวัยวะภายในแบบนี้นั่นเอง ต่อไปประเด็นที่ 9 ที่จะมาพูดถึงกันก็คือเด็กเกเรหรือว่า The Bullies เด็กน้อยพวกนี้ปรากฏตัวชัดๆก็ตอนที่พยายามจะลักพาตัวซิกไปนะครับและแน่นอนว่าพวกเขาทำสำเร็จส่งผลนำไปสู่ภารกิจกอบกู้เพื่อนร่วมทีมกลับมาของพระเอกครับจนทำให้โมโนะนั้นต้องมีฉายาเพิ่มมาเป็นโมโนะสแมชเชอร์จากอาวุธต่างๆที่ตัวเอกใช้ฟาดเด็กเกเรเหล่านี้ครับ The Bullies นั้นน่าสนใจตั้งแต่คำอธิบายของเกมแล้วล่ะครับที่ระบุว่าเด็กพวกนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่ใช่เด็กทุกคนที่จะน่ารักวัยใสเสมอไป The Bully ไม่ได้ดูน่าสงสารจากรูปลักษณ์ภายนอกพวกเขาไม่ได้แย่เพราะความโหดร้ายของพ่อแม่และเด็กเกเรไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับคุณหรอกพวกบูลลี่ก็คือบูลลี่อยู่วันยังค่ำพวกมันจะเล่นงานคุณถ้าคุณไม่เล่นงานพวกมันก่อนแหมอ่านดูก็รู้นะครับว่าผู้พัฒนาเกลียดเด็กบูลลี่ขนาดไหนนะครับทีนี้เกี่ยวกับตัวละครเหล่านี้นอกจากความดุร้ายของพวกเขาหรือว่าจะเป็นสภาพที่กลวงภายในแล้วแง่มุมที่น่าสนใจก็คือพวกเขาบางคนมีความเชื่อมโยงกับ The Eye หรือว่าสัญลักษณ์รูปดวงตาด้วยครับเพราะว่าเราจะเห็นซีนที่ The Bully เขียนภาพดวงตาลงไปบนพื้นหรือว่าจะเป็นเด็กเกเรคนนี้ที่ถูกจับล่ามเอาไว้ ข้อสังเกตก็คือหมอนี่สวมหมวกแหลมแบบเดียวกับโนมด้วยครับซึ่งนัยยะตรงนี้ส่วนตัวผมมองว่ามันอาจจะเป็นการนำเสนอเชิงสัญลักษณ์ให้เราสามารถเทียบเคียงกับสถานการณ์ในภาคแรกได้ชัดขึ้นและตรงกันว่าเด็กที่ยอมอยู่ในการดูแลของภารโรงยอมกินข้าวเล่นนอนตรงเวลาจะไม่ถูกทำร้ายด้วยพลังของ The Lady ในทางกลับกันเด็กที่พยายามหนีจะต้องกลายเป็นโนมไปในที่สุดด้วยพลังของ The Lady นั่นเองเช่นกับ The Teacher ที่จะปล่อยให้ The Bully อยู่รอดตามประสาของเด็กเกเรต่อไปตราบใดที่พวกเขาไม่ส่งเสียงดังในห้องเรียนหรือว่าสถานที่ต้องห้ามอื่นๆแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กเหล่านี้ฝ่าฝืนกฎพวกเขาอาจจะถูกทำลายลงหรือว่าอาจจะถูกเอามาล่ามเอาไว้พร้อมกับหมวกแหลมแบบเดียวกับโนมนั่นเอง ข้อสังเกตในฉากนี้ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะเด็กที่โดนล่ามยังพยายามเขียนรูปดวงตามากมาย กับภาพด้านล่างที่คล้ายกับเสาที่ส่งสัญญาณบางอย่างออกมา และดูเหมือนว่าสัญญาณเหล่านี้มีทั้งที่เป็นดวงตากลมๆกับสี่เหลี่ยมคล้ายทีวีอีกด้วย และผมมองว่าทั้งเสาทั้ง The Eye และก็ทีวีคงจะเชื่อมโยงกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ที่ชวนให้คิดต่อก็คือเป็นไปได้ไหมที่เด็กคนนี้ไม่ได้ถูกลงโทษจากการทำเสียงดัง แต่เป็นเพราะเขาเริ่มเห็นภาพแบบเดียวกับที่โมโนะเห็นในฝันจนต้องวาดออกมาเป็นภาพในที่สุด ซึ่งถ้าเรื่องนี้จริงมันก็เป็นไปได้ว่าพลังหรือว่าอะไรบางอย่างที่ทำลายเมืองลงไป อาจจะอยู่กันคนละฝั่งกับ The Teacher ก็เป็นไปได้ครับ The Bully ยังมีจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆอีกด้วยนะ ทั้งการที่พวกเขาชอบจับกบมาเล่น หรือถ้าผมดูไม่ผิดพวกเขาอาจจะกินกบเป็นอาหาร นอกจากนั้นบางครั้งเด็กเกเรก็มักจะรังแกกันเอง หรือว่าบางคนก็อาจจะเล่นด้วยกันบ้าง แต่ที่เป็นฉากไคลแม็กซ์จริงๆก็คงจะเป็นความวุ่นวายในครัวกับห้องรับประทานอาหารครับโมโรจะต้องต่อสู้กับพวกมันจนได้ศีรษะของ The Bully คนหนึ่งมาสวมเพื่อพรางตัว จากนั้นเราจะผ่านไปยังห้องกินอาหารที่เป็นเหมือนสนามรบ อีกทั้งพื้นที่ตรงนี้คงได้รับอนุญาตจาก The Teacher ให้เด็กๆนั้นสามารถปลดปล่อยตัวตนออกมาได้อย่างเต็มที่แบบนี้เลยครับ เอาละประเด็นข้อที่ 10 เสาสัญญาณ ตลอดการเดินทางภาพของ The Eye ที่ปรากฏนั้นคงไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแปลกใหม่หรอกนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เคยผ่านภาคแรกมาแล้ว แต่ที่น่าสนมากกว่าก็คือแท่นสีดำที่เหมือนเสาสัญญาณตามภาพนี้ มันก็เป็นการตอกย้ำอีกครั้งนะครับว่าวัตถุดังกล่าวจะต้องมีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับเรื่องราวในภาคนี้ โดยเฉพาะการหายไปของคนในเมืองอย่างแน่นอน ประเด็นที่ 11 รุกฆาตเป็นปริศนาหมากรุกที่ผมขอพูดนิดนึงก็แล้วกันครับ แม้ว่ามันจะดูโหดร้าย แต่ว่าการตีความฉากนี้เพื่อแก้รหัสก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ เพราะหลักการก็คือเราต้องวางตัวหมากให้พอดีกับตำแหน่งที่จะทำให้เกิดการรุกฆาตบนกระดานหมากรุกนั่นเอง นอกจากนั้นภายในห้องยังมีภาพดวงตาที่วาดด้วยเส้นสีแดง กับภาพเด็กสวมหมวกแหลมสีขาวอีกด้วยครับ ประเด็นที่ 12 ห้องเก็บอวัยวะในขวดโหลของ The Teacher ต้องบอกว่าเรากำลังเข้าใกล้ซิกที่ถูกจับตัวไปเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ว่าการได้เห็นชิ้นส่วนของร่างกายในห้องนี้ไม่ว่าจะเป็นแขนขามือรวมถึงสมอง มันก็อดตั้งข้อสังเกตไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่เราได้เห็นมันจะเชื่อมโยงกับอวัยวะภายในที่หายไปของ The Bully ด้วยหรือเปล่าทว่าตัวสัตว์ทดลองที่ถูกเอามาสตาฟเก็บเอาไว้เท่าที่ผมเห็นก็จะมีกบด้วยนะครับ ข้อที่ 13 ห้องน้ำชายกับการหนีไปจากที่นี่สักที ห้องน้ำคือ location ที่เราตามเด็กเกเรจนเจอซิกที่โดนจับแขวนห้อยหัวลงมา โมโนะพอเห็นแบบนั้นก็เข้าไปช่วยกระทั่งทั้งสองก็หนีรอดออกมาได้ในที่สุด พวกเขาจะหาทางออกไปเรื่อยๆ ใช้กลไกการกระโดดเพื่อทำลายพื้นลงมาโดยใช้เปียโน อาศัยเสียงเพลงที่ The Teacher เล่นเพื่อหมุนสวิตช์ทางเดินให้เลื่อนลงมา จากนั้นพวกเขาจะหนีออกไปจากโรงเรียนและนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เอาล่ะและก่อนจะไปถึงข้อสุดท้ายนะครับ The Moof ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนช่องเอาไว้ด้วยนะครับทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ IT ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยครับโดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้ Code AMOOF เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบายอีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบาแต่ก็ทนทานตกไม่แตกทับไม่งอไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus และถ้าใช้ Code TheMoof จะได้รับส่วนลดอีก100 บาทอีกด้วยนะ เอาละครับประเด็นเนื้อเรื่องข้อที่14นั้นเริ่มต้นจากการข้ามสะพานของเด็กทั้งสองเพื่อไปยังอีกฝั่งหนึ่งของเมืองเราจะได้เห็นรอยแยกของแผ่นดินที่กว้างมากๆในขณะเดียวกันฝนก็ตกลงมาครับระหว่างทางก็จะได้เห็นชุดที่ไร้ร่างกายวางอยู่บนม้านั่งกับภาพ The Tower อีกใบซึ่งมันทำให้เราคาดการณ์ได้ว่าคนในเมืองน่าจะได้เห็นใบประกาศอันนี้ก่อนเกิดเหตุแน่ๆครับจนกระทั่งการเดินทางก็ได้สิ้นสุดลงพร้อมกับชุดที่เรากำลังตามหาและนี่ก็คือชุดกันฝนของซิกซ์นั่นเองครับ เอาละครับและก่อนจากกันไปคุณผู้ชมที่อยากดู Let's Play ของเกมนี้ก็สามารถแวะไปดูช่องน้องชายของผม Watercat Channel ได้นะครับผมเอา teaser มาแปะเอาไว้ให้ด้วยเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนชอบก็ตามไปให้กำลังใจกด Subscribe กันได้นะสุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
ไปกัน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 ไปชิดชิด ชิด ชิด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 เอ้ยอะไรอะเริ่มมาก็ให้สู้เลยเหรอวะ มาไอ้พวกบ้าไอ้พวกบ้า สนใจอะไรอยู่ล่ะ เอ้าปีนไม่ได้เหรอ ต้องเข็นมาเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย what the โอ้ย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